เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยค่ะหรือหวยรัฐบาลนะคะประจำวันที่1เมษายน 2566 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยค่ะที่ออกทุกวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนนะคะดิฉันก็ลงแนวทางให้กันเป็นประจำนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะก็จะลงให้แต่ตารางสถิติเช่นเดิมนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาทำสูตรคำนวณ สูตรคำนวณมีเวลาทำนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาทำคลิปสูตรคำนวณนะคะ ทำแค่ตารางสถิติให้อย่างเดียวนะคะเพราะว่าถ้าสูตรคำนวณเดี๋ยวมันจะต้องมี สรุปบนสรุปล่างอีกหลายคลิปนะคะก็จะทำให้แต่ตารางสถิติหวยไทยให้อย่างเดียวนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมฟังให้ดีๆนะคะฟังคลิปด้วยนะคะอย่าดูแต่ภาพนะคะและฟังจนจบนะคะเพราะว่าดิฉันก็จะตัด ชุดใจให้แล้วก็จะตัดชุดที่ดิฉันคิดว่าจะมามากที่สุดให้นะคะในงวดที่แล้วตัดให้แต่หลายท่านดูคลิปอย่างเดียวไม่ได้ฟังกดข้ามไปนะคะกดข้ามไปดูแต่ตัวเลขก็พลาดอะไรดีๆไปนะคะก็อยากให้ในงวดนี้ฟังด้วยนะคะดิฉันก็จะแจ้งอะไรหลายๆอย่างให้ในคลิปนะคะ แล้วก็ สำหรับในงวดที่แล้วก็ลงให้แต่ตารางสถิติเพราะว่าไม่มีเวลาทำ สูตรคำนวณนะคะไม่มีเวลาทำคลิปสูตรคำนวณนะคะไม่มีเวลาจริงๆค่ะต้องขออภัยนะคะเพราะว่าก็ทำก็ หวยไทยหวยลาวหวยฮานอยนะคะฮานอยก็ทำทุกวันอยู่แล้วนะคะและเป็นการเก็บสถิตินะคะไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณตัวเลขมันค่อนข้างเยอะและใช้เวลาในการทำนะคะ ก็มาดูผลในงวดที่แล้วกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าฟังคลิปไปด้วยนะคะอย่าดูแค่ภาพค่ะ งวดที่แล้วนะคะให้ เด่น3และรอง2นะคะ หวยออกนะคะ873ล่าง77นะคะไม่ใช่77ขออภัยค่ะล่าง73นะคะดิฉันนี่เพี้ยนแล้วนะคะปกติทำคลิปกลางคืนนะคะนี่ วันนี้ที่ถ่ายคลิปหวยรัฐบาลนี่เป็นเวลากลางวันค่ะ ก็ได้ที่เด่น3นะคะหลัก หน่วยนะคะ บนและหลักหน่วยล่างนะคะดูผลของงวดที่แล้วออกนะคะ ปวดหัวเลยค่ะแต่ว่ายังคงได้นะคะ37นะคะ ตัวกลับทั้งบนและล่างนะคะตามที่บอกนะคะว่าตารางสถิติจะไม่สามารถปักหลักได้นะคะคุณผู้ชมอาจต้องกลับด้วยแต่ดิฉันก็พยายามจะตัดเลขให้เหลือน้อยชุดอย่าเพิ่งรีบด่านะคะอย่าเพิ่งรีบว่ากันว่าเยอะชุดจังเลยและต้องให้กลับด้วย คือถ้าฟังในคลิปก็จะบอกอยู่ว่ามีการตัดชุดวัดใจให้นะคะ ก็สำหรับตารางสถิติจะไม่สามารถปักหลักให้ได้และจะไม่สามารถรู้ว่าบนหรือล่างได้แต่ในงวดที่แล้วก็บอกให้อยู่นะคะว่าเน้นบนนะคะเขาก็เข้านะคะ3ตัวบนด้วยนะคะซึ่ง37นี้อยู่ในชุดวัดใจที่ดิฉันตัดให้นะคะถ้าเอามาจับในตารางก็จะได้3ตัวอยู่นะคะก็คือเลข7เลข8เลข3นะคะก็จะได้3ตัวอยู่นะคะ แล้วก็ ไม่สามารถปักหลักได้ ไม่รู้จะมาบนมาล่างแต่ในงวดที่แล้วก็แจ้งอยู่ว่ามาบนแต่เขาก็ดันมาล่างด้วยนะคะก็เป็นผลพลอยได้ไปก็ได้ทั้งบนล่างไปนะคะสำหรับในงวดที่แล้วก็โชคดีไปนะคะ เรามาดูผล มาดูตารางสถิติในวันนี้กันค่ะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะสำหรับท่านที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมค่ะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านนะคะเพื่อไปทำบุญบ้างค่ะจะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองนะคะทำตามที่ท่านสะดวกเลยค่ะดิฉันไม่ได้บังคับว่าต้องทำที่ไหนค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีที่ทำจริงๆดิฉันก็มีหนึ่งช่องทางค่ะเป็นบริการจากวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงนะคะเป็นการโทรเข้าไปค่ะครั้งละ9บาทและ15บาทนะคะเขาจากค่าโทรศัพท์ของเราค่ะเป็นบริการโดยตรงของวัดนะคะดิฉันไม่ได้มีส่วนได้อะไรค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยรัฐบาลในงวดนี้กันนะคะ ตัวเลขในตารางนะคะก็จะมีเลข ปากกาดิฉันนะคะถ้าเขียนใหม่ๆมันไม่ค่อยจะติดมันเป็นอะไรนะคะแต่พอเขียนไปแล้วมันจะถึงจะติด 9 5 7 1 8 6 ค่ะ957 186 นะคะเป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะจึงไม่มีสูตรค่ะต่อไปจะเป็นเด่นและรองของหวยรัฐบาลในงวดนี้นะคะ เด่นในงวดนี้นะคะก็จะเป็นเลข เด่น5ค่ะ และรอง6นะคะเด่น5และรอง6นะคะตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันค่ะสำหรับท่านที่จับเป็นนะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าคู่ที่ดิฉันจับให้ไม่สามารถ จะการันตีว่าจะมาหลัก10หลักหน่วยตามนี้นะคะไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะสำหรับตารางสถิตินะคะ มันจะเป็น ไม่เหมือนสูตรคำนวณนะคะที่สามารถปักหลักได้แต่ว่าตารางสถิติจะไม่สามารถปักหลักได้คุณผู้ชมอาจจะต้องกลับด้วยแต่ว่าตารางสถิติเดี๋ยวดิฉันตัดชุดวัดใจให้แล้วก็จะเน้นตัวที่เด่นที่สุดให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการชมหวยลาวนะคะดิฉันจะลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะไม่ได้ลงให้ที่ช่องนี้นะคะช่องคนวางเลข Channel จะลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel จะลงแค่ หวยลาวหวยฮานอยเท่านั้นนะคะแต่ฮานอยนี้จะลงให้กันเป็นประจำทุกวันนะคะจะเป็น3ฮานอย2ตารางนะคะหวยลาวก็จะลงให้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะเวลา 20:30 นที่ช่องเลขเด็ดคนช่องคนวางเลข Channel นะคะซึ่งเป็นช่องหลักนะคะช่องนี้เป็นช่องสำรองค่ะคือช่องเลขเด็ดคนวางเลขนะคะดิฉันจะลงให้แต่หวยไทยอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวดิฉันตัดชุดวัดใจให้แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะมาชุดวัดใจให้เสมอไปนะคะตัดให้ตามที่เด่นที่สุดค่ะเด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นนะคะ ชุดเด่นของหวยรัฐบาลนะคะตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะและสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะกดติดตามนะคะแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่น5ชุดนะคะและอยู่ในชุดกัน1ชุดค่ะ5ชุดนะคะก็จะมีชุด51 58 56 61 68ค่ะ5ชุดนะคะ51 58 56 61 68ค่ะ5ชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นนะคะเดี๋ยวดิฉันจะตัดให้เหลือตัวที่เด่นที่สุดอีก3ตัวนะคะตัดออกมาจากชุดวัดใจอีกนะคะคุณผู้ชมรอดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบ หนีไปไหนนะคะ ต้องขอแจ้งอีกครั้งว่าไม่สามารถปักหลักได้นะคะอาจจะต้องกลับตัวเลขด้วยนะคะตารางสถิติไม่สามารถปักตัวเลข ปักหลักได้นะคะ ชุดวัดใจตามที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ สำหรับ ชุดกันค่ะ เดี๋ยวดิฉันกลับมาที่ชุดเด่นให้ใหม่อีกครั้งเอาตัวเลขที่คิดว่าเด่นที่สุดให้นะคะในชุดกันนี้ก็จะชุดวัดใจจะมีชุดวัดใจอยู่ด้วย1ชุดค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันนะคะว่าดิฉันให้ตัวเลขค่ะเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อเป็นแนวทางค่ะและให้ฟรีนะคะคุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะอย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะเอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจอีก1ชุดนะคะก็จะเป็นชุด18ค่ะชุด18นะคะชุดวัดใจอีก1ชุดนะคะจะเป็นชุด18นะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะที่ดิฉันคิดว่า เขาจะมานะคะน่าจะมาบนอีกเช่นเดิมนะคะ มาบนเหมือนเดิมนะคะสำหรับตารางนี้น่าจะมาบนเช่นเดิมแต่มันจะมีตัวเด่นอยู่ที่สามารถไปได้ทั้งบนและล่างอยู่นะคะชุดเด่นอยู่ที่ มันมีตัวเลขที่ค่อนไปได้ทั้งบนและล่างพร้อมๆกันแต่ว่าตารางนี้ที่ลงนำเสนอให้อยู่นี้ ตารางนี้นะคะตารางนี้ที่นำเสนออยู่นี้จะเป็นตารางที่ น่าจะไปบนนะคะแต่มันจะมีชุด บางชุดในนี้ที่น่าจะไปล่างด้วยและชุดที่คิดว่าจะมาบนมากที่สุดนะคะ จะเป็นชุด51นะคะชุด51ชุด58ชุด68นะคะ3ชุดนี้นะคะที่คิดว่าเด่นที่สุดในบนนะคะ แต่ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะมา 100% ตัดตามสถิติที่เด่นมาที่สุดเหมือนในงวดที่แล้วที่ตัดนะคะก็ได้อยู่นะคะชุด37นะคะ คิดว่ามาที่สุดก็คือ3ชุดนี้นะคะ51 58และ68นะคะ3ชุดนี้ คุณผู้ชมอาจต้องกลับด้วยนะคะเพราะดิฉันไม่ได้ปักหลักให้นะคะ ก็ อันนี้คือเน้นบนนะคะ3ชุดนี้เน้นบน แต่ตารางนี้เป็นตารางของบนนะคะ ตารางนี้เน้นไปบนนะคะส่วนถ้าเลขที่ค่อนข้างมา เด่นทั้งบนล่างก็จะเป็นเลขนี้นะคะเลข58นะคะอาจจะไปล่างได้ด้วย58แล้วก็จะมีอีกเลขหนึ่งก็คือเลข18นะคะน่าจะไปล่างได้ด้วย อันนี้ความน่าจะเป็นนะคะน่าจะไปล่างได้ด้วยก็คือ18กับ58แต่ว่าตารางนี้ที่ทำมา มันน่าจะไปบนมากกว่านะคะ แต่มันอาจจะไปล่างได้ด้วยทั้ง งวดที่แล้วมันก็ไปบนล่างนะคะ ตามที่บอกไปนะคะว่าบน เลขที่เด่นที่สุดคือ51 58 68นะคะแล้วเลขที่น่าจะไปล่างได้ด้วยก็คือเลข58กับ18นะคะ ตามนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ